ซึ่งก็ได้แก่ชัยพฤกษ์หน้าวัดเขตนาบุญยรามชัยพฤกษ์ตรีรัตน์ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยาพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ซึ่งก็ได้ประสานความร่วมมือตรงนี้ไปยังบริษัทต่างๆที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราและชัยพฤกษ์ทับไซและก็ได้ประสานความร่วมมือตรงนี้ไปยังบริษัทที่สนับสนุนรายการก็ได้แก่บริษัทกรีนลีฟจำกัดบริษัทเจียไตจำกัดบริษัทเทคโนคลอบจำกัดบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรบริษัทออร์แกนิกจำกัดหรือปุ๋ยขนเขียว บริษัทคิวแม็กอะโกรเทคจำกัด และบริษัท เจ เอส แปดแปดแปด เป็นผู้จัดจำหน่ายในส่วนของปุ๋ยบราวคอนจากเยอรมันซึ่งทั้งหมดก็ยังคงมอบหน้าที่มอบความไว้วางใจตรงนี้ให้กับผมหมอทุเรียนมาทำหน้าที่ในการดำเนินรายการ
กว่า ห้าสิบ ปีที่กลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีอยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรตลอดมาด้วยสินค้าที่ดีมีคุณภาพวิชาการที่ทันสมัยเราพร้อมบริการทุกท่านชัยพฤกษ์เขาระยาชัยพฤกษ์ตรีรัตน์ชัยพฤกษ์เกษตรพันธ์หน้าวัดเขตพฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อนชัยพฤกษ์ทับใส่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์ไดทรูมั่นใจในคุณภาพจริงใจให้บริการครบเครื่องเรื่องเคมีภัณฑ์พบกับพวกเรากลุ่มชัยพฤกษ์ได้ในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่าน
ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจาก ชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ย เราจะมีการจัดงานขายในลักษณะของ วัน Shopping Day ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าไปถึง ห้าโมงเย็น ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าก็จะเป็นการจัดในลักษณะที่ท่านมาดูเลือกปัจจัยการผลิตมีบริษัทเข้ามาร่วม มากมายครับอันนั้นคือส่วนที่หนึ่งมีรายการลดแลกแจกแถมจากบริษัทส่วนที่สองมีรางวัลพิเศษจากร้านชัยพฤกษ์ในส่วนที่สาม ส่วนของผมเองนั้นก็ได้รับการเสนอมาจากพินัสกรผู้ปลูกมังคุดนะครับว่าอยากจะให้มีการจัดประชุมเสวนาในเรื่องของมังคุดดังนั้นเราก็รับปากไว้แล้วแล้วก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า วันแรกของงาน Shopping Day ของชัยพฤกษ์ Drive to ก็ณบริเวณ เต็นท์ที่เราใช้รับประทานอาหารร่วมกันท่านที่ต้องการทำมังคุดให้มีรายได้ เรามีเทคนิคมากมายที่จะสรุปให้ท่าน ได้ เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับชาวมังคุดก็เป็นวันที่ สิบเก้า กันยายน เพราะนั้นก็เรียนแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับล่วงหน้าส่วนรายละเอียดถ้ามีผลิตภัณฑ์ในแต่ละส่วนของบริษัทใดๆก็จะนำมาประชาสัมพันธ์กันต่อไปและที่แน่ๆครับท่านที่มาร่วมงานนะครับอาหารเครื่องดื่มมีอิ่มอร่อยทั้งวันและหลากหลายด้วยเมนูพิเศษครับสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมากรณีเรื่องของการบริหารจัดการภายในสวนของเราอันมีประเด็นมาจากเรื่องของแรงงาน เพราะฉะนั้นในการที่เราจะใช้แรงงาน ที่มีอยู่จำกัดนั้นเราอาจจะต้อง หันมามองในลักษณะว่า เราจะเข้าไปจัดการตามลักษณะพฤติกรรมของพืชหรือเราจะเข้าไปจัดการในลักษณะของเอ่อตามความต้องการของเรา ถ้าในกรณีปัญหาในด้านของศัตรูพืช ถือว่าเป็นส่วนที่มีความจำเป็นที่จะเร่งดำเนินการ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการพ่นปัจจัยบำรุงเราก็อาจจะมีความจำเป็นน้อยลง และ ท้ายสุดครับการปรับปรุงการปรับโครงสร้างสวนการบริหารจัดการการตัดแต่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถจะลดการใช้แรงงานได้หรือเราอาจจะต้องปรับวิธีการคือเพิ่มแรงงานเข้าไปในบางจังหวะจัง ช่วงหนึ่งและมันก็จะไปลดปัญหาการใช้แรงงานในอนาคตข้างหน้าได้เราก็มาติดตามฟังกันต่อไปในวันอาทิตย์นี้ครับ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ทอนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมติน ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน กรณีดอกที่สมบูรณ์ได้รับกระบวนการผสมเกสรที่ดีพัฒนาเร็วโตเร็วเขาก็จะไปดึงอาหารจากผลด้านข้างที่ ได้รับการผสมเกสรที่ไม่สมบูรณ์หรืออาจจะไม่ดีพอ ดึงมาเพื่อการเจริญเติบโตของตัวเองเขาก็จะกลายเป็นผลที่พัฒนาเร็วขึ้นดังนั้น เท่ากับว่าพอทุเรียนอยู่ในระยะสามสิบวันเนี่ยเราจะเห็นครับว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย ระหว่าง จำนวนผลตำแหน่งเพราะฉะนั้นจึงอยากจะถอยย้อนกลับไปว่ากรณีการแต่ง ในระยะมะเขือพวงใหญ่มะเขือพวง กลางอะไรก็แล้วแต่ครับตรงนั้นมีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องเพิ่มความละเอียดนิดหนึ่งเท่านั้นแล้วมันจะเป็นผลเชื่อมโยงมาถึงการพัฒนาผล คือการแต่งผลดังนั้นในการแต่งผลเนี่ย เราลองนึกถึงภาพดูนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงระบบของการทำทุเรียนแบบคุณภาพ มีเป้าหมายการตลาดมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยว ชัดเจนเนี่ยเราจะต้องดำเนินการลดปริมาณผล แต่งครั้งที่หนึ่งหลังดอกบานภายในระยะเวลา ประมาณสักสิบวันสิบห้าวัน อันนั้นก็คือแต่งครั้งที่หนึ่งละแต่งครั้งที่สองอีกนะครับก็คือรุ่นไข่ไก่ไข่ห่านแต่งครั้งที่สามก็คือขนาดก้นแก้ว ตรงนี้เท่ากับว่าเราต้องแต่งถึงสามครั้งเพื่อที่จะคุมปริมาณให้ชัดเจน ในการคุมปริมาณให้ชัดเจนให้สัมพันธ์กับปริมาณของใบเพื่อให้ระยะเวลาการเจริญเติบโตและการเก็บเกี่ยวอยู่ในกรอบหนึ่งร้อยสิบสามวัน นั่นคือประเด็นโดยประมาณนะครับผมยกตัวอย่างเท่านั้นเองเพราะมันมีงานวิจัยจาก กรมวิชาการเกษตรยืนยันว่ามีงานวิจัยด้านนี้ครับว่าทุเรียนที่มีการบริการดูแลอย่างดีจัดการดีเนี่ย เพื่อการส่งออก มันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามวันที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เราก็อ้างอิงตรงนี้ได้ไม่ใช่ทำ ไปจะกลายเป็นหมอทุเรียนส่งเสริมการทำทุเรียนอ่อนนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้มันมีงานวิจัยอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ กำหนดตรงนี้ได้แต่ถ้าในเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าเราจะต้องควบคุมทั้งจำนวนรุ่น เป็นรุ่นเดียวกันควบคุมปริมาณควบในตำแหน่งกิ่งนั้นและควบคุมทั้งต้น อยู่ในกรอบจำนวนผลที่สัมพันธ์กับใบ ซึ่ง เรามีงานวิจัยเรื่องนี้อยู่ครับแต่ว่าจะไม่ให้มาเสียเวลาตรงนี้เท่ากับว่าเราต้องแต่งทั้งหมดสามครั้ง อันนี้ก็คือการแต่งผลในแผนการผลิตแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าในกรณีเรา ดำเนินการอย่างลดต้นทุนลดการตัดแต่งลดการใช้แรงงานเนี่ย เมื่อเราแต่งตั้งแต่ระยะมะเขือพวงแก่ พอดอกบานเสร็จ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ วันเนี่ยเขาจะแข่งขันกันเอง นะครับแข่งขันกันเองโดยในส่วนของผลที่ไม่สมบูรณ์ผลที่ไม่มีคุณภาพเขาก็จะถูกดีดออกไป แล้วก็จะแสดงอาการให้เห็นชัดเจนครับว่าผลนี้รูปทรงสวยผลนี้รูปทรงงอ เห็นภาพชัดเจนดังนั้นในกรณีของการที่เราจะตัดแต่ง ครั้งที่หนึ่งส่วนใหญ่แล้วพินัสกรที่ ดำเนินการก็จะเห็นภาพชัดเจนครับแต่งง่ายคำว่าแต่งง่ายคือปลิดทิ้งปิดตรงไหนปิดลูกเล็กออกปิดลูกที่ไม่สวยออกปิดลูกที่งอออกลูกที่สวยๆทั้งหมดเก็บไว้ก่อน นั่นคือการควบคุม ตัดแต่งผลครั้งที่หนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ตรงช่วงประมาณสักสิบห้าวันไม่เกินยี่สิบวันโดยประมาณครับเราก็เห็นภาพชัดเจนแล้วทีนี้หลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นอีกก็จะเป็นช่วงที่สอง ช่วงที่สองครับเราจะเห็นว่าผลที่เราไว้สวยๆสวยๆทั้งหมดเนี่ย จะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว แตกต่างตรงไหนแตกต่างตรงระหว่างผลที่พัฒนาเร็วรูปทรงสวยกับผลที่พัฒนาช้า เรียกว่าเกิดการแตกต่างแข่งขันในครั้งที่สอง ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปทำการ ควบคุมหรือ ตัดแต่งได้ ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถมากนักครับพอมองก็มองออกแล้ว เท่ากับว่าในระยะตรงนี้เนี่ยมันเป็นระยะ อยู่ที่ประมาณสามสิบวันหลังดอกบานโดยประมาณ ถามว่าแล้วถ้าเราไม่แต่งล่ะ คือถ้าเราไม่แต่งเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ เขาจะเกิดการแข่งขันกันเอง สมมติว่ากิ่งนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบผล ในสิบผลเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าในห้าผลเนี่ยจะโตไวอีกห้าผลจะโตช้า ดังนั้น ผลเหล่านี้จึงแสดงความแตกต่างเราไม่แต่ง มันก็จะทำให้ผลที่โตไวเนี่ยจริงๆเขาต้องโตเร็วกว่านี้ถ้าทำตามระบบแรก เขาก็จะ ชะลอตัวคือโตช้าออกมานิดนึงไอ้ผลที่รูปทรงไม่สวยเริ่มบิดเบี้ยวก็จะโตช้าเช่นเดียวกัน ถามเราว่า ในกรณีนี้ถ้าเรามีแรงงานในครอบครัวเราก็แต่งได้ แต่ถ้าเราไม่มีแรงงานในครอบครัว เราก็ยังคงไม่ต้องแต่งก็ได้ วิธีนี้ อยากจะฝากไว้เป็นเด่นครับว่านี่คือสูตรสำเร็จสำหรับการป้องกันการแตกใบอ่อน เพราะเราต้องเข้าใจครับว่าทุเรียนเนี่ยพอถึงระยะเวลา ยี่สิบ วันหลังถึง สามสิบ วันหลังจากดอกบานเนี่ย ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือแตกใบอ่อน อ่ะทำไมเขาแตกใบอ่อน เพราะอายุใบเขาได้ เริ่มได้น้ำ ได้อาหาร ได้รับการดูแลที่ดี จากปัจจัยที่เราให้เรากลัวมันจะไม่มีอะไรกินเราก็ให้เต็มที่ครับ สุดท้าย ใบอ่อนเขาแตก ในกรณีถ้าสวนใดก็ตาม คงฝากย้ำไว้เป็นจุดสำคัญครับว่า ถ้าท่าน ไม่เข้าใจในปริมาณผลกับปริมาณใบ แล้วท่านแต่งขาด นั่นคือความเสียหายอย่างรุนแรง คนที่จะแต่งขาดได้หมายความว่าไว้จำนวนผลในระยะ สามสิบ วันเนี่ย จะต้องเป็นภาวะใบเพสลาด ติดแก่ นะครับ หรือใบแก่ ตรงนี้ จึงจะแต่งได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะของทุเรียนที่กำลัง ใบแก่จัด กำลังจะมีหางปลากำลังจะขยับ แล้วท่านไปแต่งขาด หมายความว่าระยะไข่ไก่ไข่ห่านท่านไปแต่งตรงนี้ นั่นคือความเสียหายอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นจึงต้องมองประเด็นตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราไม่แต่ง สิ่งที่เราได้คือผลทั้งที่สวยและไม่สวยหรือสวยรองลงมา มีหน้าที่ในการแข่งแย่งอาหารจากใบ ใบอ่อนที่จะแตกก็จะแตกไม่ได้ ใบอ่อนที่จะแตกก็ แตกน้อยลง หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นเลยครับว่าหางปลาขยับขยับขยับอยู่อย่างนั้นเกือบเดือน ยังออกไม่รอด ในสูตรนี้โบราณเขาเรียกว่าเอาผลถ่วงใบ เพื่อป้องกันความเสียหายอันพึงจะเกิดขึ้นในกรณีที่แตกใบอ่อนรุนแรงแล้วทิ้งผลทั้งหมดเพราะความสามารถในการแย่งอาหารของใบสูงกว่า สูตรนี้จึงกลายเป็นที่มาของเอ่อชาวสวนที่บางท่านก็บอกว่าสวนนี้ทำสวนไม่เป็น ดูสิไว้ลูกเต็มไปหมดไม่ยอมแต่ง อย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับ มันคนละแผนการผลิต ซึ่งเราก็จะเห็นความต่างแล้วว่า กรณี ผลที่อายุไข่ไก่ไข่ห่าน สามสิบ วันโดยประมาณเนี่ย ถ้าเราจะต้องเร่งการเก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้นเราก็ต้องแต่ง ให้พอดีกับคุณภาพของใบแต่นั่นหมายความว่าเราต้องเข้าใจ ลักษณะของทุเรียนในแปลงของเราว่าใบอ่อนจะต้องไม่แตกเราถึงจะแต่งได้หรือเขาแต่งหรือเขาแตกใบอ่อนมาแล้วจะไม่มีการแตกใบอ่อนใหม่เราจึงจะแต่งขาดได้แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมใบอ่อนตรงนั้นได้เราก็เอาเอาผลนี่แหละครับมาเป็นตัวถ่วง นั่นคือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับใช้แรงงานและเทคนิค จากนั้นเนี่ยทุเรียนไปถึงหกสิบวัน พอไปถึงห้าสิบวันขึ้นไปห้าสิบห้าวันหรือหกสิบวันตอนนี้ทุกอย่างครับ ใบก็ อาจจะมีมา จำได้นะครับ ทุเรียนจะแตกใบอ่อนอีกครั้งหนึ่งตอนอายุหกสิบวันผลจะเบี้ยว ดังนั้นในส่วนของกรณีการใช้ปัจจัยบำรุงมีสรรพกำลังเท่าไหร่เราก็ทุ่มใส่ลงไปให้หมด ให้อย่างเพียงพอคือไม่ใช่ว่าเขาขาดแล้วแล้วเราค่อยให้โดยเฉพาะในกลุ่มปุ๋ยทางดินเราต้องเข้าใจนะครับว่าสมมติว่ากรณีการใส่ปุ๋ยบำรุงผล การใส่ในปริมาณที่น้อยบ่อยครั้งกับใส่ในปริมาณที่มาก ในกรณีหน้าแล้ง เราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยในปริมาณที่มากแล้วให้น้ำเพื่อให้ปุ๋ยเหล่านั้นไปรอเวลาการทำงานซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาจากวันที่ให้เนี่ยสิบห้าวันถึงยี่สิบวันจึงจะไปถึงผล เราก็จะใส่ในปริมาณที่มาก ส่วนในปริมาณต่อมาในปริมาณที่ใส่น้อยบ่อยครั้ง อย่างเช่นสิบวันครั้งยี่สิบวันครั้ง กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีเติมครับ เราเห็นว่าการพัฒนาผลไม่ดีการ ใส่ พัฒนายังไม่ดีพอ เราก็จะมีการเติมปุ๋ยทางระบบน้ำหรือการเพิ่มปุ๋ยเข้าไปที่เป็นปุ๋ยที่มีอัตราการแตกตัวเร็วละลายเร็วเราจะเสริมเข้าไปอันนี้คือให้น้อยแต่บ่อยครั้งหรือบางครั้งเราก็เอาปุ๋ยทางใบมาให้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงงานการใส่ปุ๋ย เพราะฉะนั้น เราจะเห็นภาพครับว่าถ้าในหน้าฝนเราใส่น้อยบ่อยครั้งแต่พอมาถึงหน้าแล้งเราใส่มากเว้นห่างได้แล้วถ้าลำโตไม่พอเราก็เติมแรงงานเพราะ แรงงานที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยก็คงไม่ได้ใช้มากมายเหมือนกับแรงงานในด้านของการพ่นปัจจัย ประเด็นต่อมาครับแรงงานผมอยากจะให้เห็นภาพไกลๆกันสักนิดหนึ่ง กรณีของการออกดอกของทุเรียนเนี่ย ถ้าเรามองย้อนกลับไปครับว่าถ้าเราแต่งดอกได้ดี เราก็จะมีตำแหน่งผลที่ดี ในตำแหน่งที่เราควบคุมได้และเมื่อเรามีผลในตำแหน่งควบคุมได้ ครั้นพอมาถึงช่วงระยะเวลาการค้ำโยง การแรงงานค้ำโยงหรือการโยงผลก็จะน้อย และที่สำคัญครับก็คือเราก็ไม่ต้องไปมีการตัดแต่งอะไรอีก เพราะฉะนั้นการแต่งดอกการวางตำแหน่งผลการ โยงผล มันก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกันทั้งสิ้น นี่คือการวางระบบที่เราจำเป็นต้องทำ แต่ถ้าในทำนองกลับกันเราไว้ดอกในปริมาณที่มาก เหมือนกับหลายๆสวนที่ได้ดำเนินการกันพอไปถึงช่วงดอกบานบานก็ติดผลกระจัดกระจาย ควบคุมไม่ได้นะครับอัตราการติดผลก็จะต่ำลงมา และเมื่อผลกระจัดกระจายก็จะมีความต่างหลายรุ่น เมื่อมีความต่างหลายรุ่นบางครั้งเนี่ยมันก็จะติดกระจายหรือติดเป็นกลุ่ม กรณีที่ติดเป็นกลุ่มเราก็จะต้องมีการแต่งในกลุ่มมีการใช้แรงงานทั้งทั้งคำยันทั้งโยงยันก็คือไม่ให้ผลมันเบียดเสียดกันแล้วต่อโยงก็ต้องเป็นกระเช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นมันเป็นการใช้แรงงานที่ต้องมากขึ้นเพราะถ้าเราไม่ทำเสียหายถ้าในกรณีเราแต่งมาดี เราโยงช้าก็ไม่เป็นไร เรา มีการจัดการอย่างอื่น ช้าก็ไม่ได้เสียหายนะครับก็เลยมองประเด็นตรงนี้ไว้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับแรงงาน ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าประเด็นในการจัดการล่ะ กรณีของการใช้แรงงานตัดแต่งเราอธิบายมาโดยละเอียด ทีนี้ก็ต้องมาดูในเรื่องแรงงานการพ่นปัจจัยครับในปัจจัยในปัจจุบันเนี่ย สวนที่เป็นสวนระบบเดิม ยังคงต้องใช้แรงงานพ่น แต่ถ้าในทำนองเดียวกัน เราไม่สามารถปรับโครงสร้างภายในสวนได้นะครับ เพราะว่ารถที่เข้าไปย่ำ รถที่มีน้ำหนักเกินกว่าห้าร้อยกิโลกรัม หรือ หนึ่งพัน มันจะทำให้ระบบทั้งหมดเสียหายเป็นร่องรากเน่าเป็นผลกระทบมากมายเพราะฉะนั้นสวนเหล่านี้ ทุกวันนี้เราก็สามารถแก้ไขโดยการใช้โดรน โดรนเพื่อการเกษตร สวนเล็กๆเราก็มีขนาดสามสิบลิตรห้าสิบลิตร ในอนาคตก็จะมีมากกว่านี้ เรา ไม่สามารถที่จะไปซื้อโดรนได้เราก็จ้างเขามาบิน นะครับอันนี้ก็คือกรณีสวนที่ไม่สามารถปรับโครงสร้างได้ เราก็ใช้ โดรน จ้างเขามาบินหรือเราซื้อโดรนมาบินเอง เพราะว่าเราต้องเข้าใจครับว่า แรงงานสาม สองคนหรือ ประมาณเนี่ยแหละครับสามคน ทั้งเราเจ้าของสวนด้วยเป็นคนผสมยาแรงงานพ่นอีกสองคนในพื้นที่สิบไร่เนี่ยเราต้องใช้เวลาเกือบหนึ่งวัน แต่ในขณะเดียวกันในสิบไร่เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะบินได้ด้วยคนเดียว ในเวลาหนึ่งชั่วโมง นี่คือส่วนที่อธิบายให้เห็นภาพ ในส่วนที่สอง นอกจากในส่วนของด้านล่างถ้าเราปรับโครงสร้างได้ เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเปิดโครงสร้างร่องด้านล่างเพื่อให้มีเครื่องมือเครื่องไม้เข้าไปทำงาน จะเป็นระบบถังพ่นเป็น Air Blast Air Shear ซึ่งก็จะมีปริมาณน้ำที่ลดลงมีระบบที่มีน้ำหนักน้อยระบบรากจะเสียหายน้อยกว่าถังพันลิตรแล้วก็ใช้แทรกเตอร์วิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราสามารถนำเข้ามาทดแทนได้ ในกรณีการพ่นปัจจัย ในการพ่นทั้งภายด้านบนและการพ่นด้านล่างหรือแม้แต่การพ่นสารกำจัดวัชพืชนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของเอ่อเครื่องมือเครื่องไม้ได้ อาจจะเป็นแยกออกมาเป็นชุดขนาดเล็ก สำหรับสารกำจัดวัชพืชในปัจจุบันเนี่ยสารกำจัดวัชพืชก็มีสารที่จะไปเสริม เป็นสารควบคุมการงอกแทนที่เราจะพ่นยาหรือสารกำจัดวัชพืชในตลอดฤดูฝนเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้ง หรือสี่ครั้งหกเดือนเนี่ยเราก็จะเหลือแค่ประมาณสองครั้ง ในหกเดือนเพราะว่าการพ่นหนึ่งครั้งเขาสามารถคุมวัชพืชได้ สองถึงสาม เดือนนะครับอันนี้ก็คือกรณีอย่างปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีสารคุมการงอกอย่างเช่นของตัว บริษัทเจียไตก็มีสารตัวนี้ชื่อมอนโซในการค้าครับเป็นชื่อสามัญก็คือฟลูมิออกซาซินอันนี้ก็คือสารควบคุมการงอกของวัชพืชเราก็เอามาลดต้นทุนได้เราใช้ตลอดหกเดือนหน้าฝนแต่พอเข้าช่วงช่วงแล้งเราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นใช้วิธีการตัด นี่คือประเด็นในเรื่องของเอ่อการลดการใช้แรงงานนะครับทั้งในด้านของเอ่อการดูแลการบำรุงการป้องกันกำจัดศัตรูพืชพี่น้องชาวสวนถ้าสามารถที่จะนำเอาไปบางส่วนหรืออาจจะไปดูในเรื่องของรายละเอียด ทั้งหมดก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ยืนยันครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้นำเสนอนี้เราผ่านการศึกษาวิจัยตรวจสอบแล้วก็ยืนยันในด้านของผล อย่างชัดเจนก็เลยนำเสนอเป็นคำตอบให้กับหลายๆท่านในเช้าวันนี้และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้าสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ